ความเผ็ดไม่เผ็ดมาก เฉยๆ ความเผ็ดไม่
อย่าลืมติดตามช่อง Belle variety กันด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะ มารีวิวนะคะสินค้าพิมรี่พายนี่นะคะได้มาแล้วนะคะ แต่นี้นะเราสั่งจาก Shopee นะคะซึ่งจะสั่งกับทางเว็บพิมรี่พายคือสั่งไม่เป็นอ่ะมันคนมันดูเยอะมากเลยนะคะก็เลยนี่นะคะสั่งมาใน Shopee เนาะ ได้มาแล้ววันนี้เราจะมารีวิวพริกทอดแม่พิมพ์กันเดี๋ยวเราเปิดดูก่อน แกะ unbox นะคะ โหเยอะมากกินหมดหรือเปล่าไม่รู้ โห นี่นะคะทุกคนเต็มเลยเนาะ แล้วก็นะเขาแถมอะไรมาด้วย โอ้ยแถมกระดาษเปียกมาด้วยนะคะ เปปป้าพริกอะโอเคอันนี้เอาไว้ใช้มีประโยชน์ นี่เนาะ บานเลยอ่ะเห็นปะ เดี๋ยวเราจะมา รีวิวให้ดูทีละอันนะ นี่นะคะอันนี้ก็เป็นรสไข่เค็มคางกุ้ง นี่เนาะ นี่นะคะ ห่ออันนี้ขนาดห่อประมาณ100กรัมนะคะห่อละประมาณ85บาท อันที่สองโนริค่ะ นี่เห็นเปล่า โนริสาหร่าย3รส original นี่รส original นะคะ แล้วก็4พริกทอดเม็ดมะม่วงรส original จะสั่งซ้ำทำไมอันนี้มันก็คงอาจจะเป็นแบบรสเดียวกันเนาะแต่ว่ามันเพิ่มเม็ดมะม่วงหิมพานต์มา เราสั่งด้วยเหรอวะ อันนี้รสลาบค่ะ รสลาบ เยอะว่ะ เยอะเนี่ยสั่งไปเยอะเหรอวะเอารส original กากหมูอ๋อ นี่รส original กากหมูและสุดท้าย รสต้มยำ นี่นะคะรสต้มยำ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยอุ้ยทิมตา เราไปดูกันเลยนะคะว่าอันไหนอร่อยอันไหนไม่อร่อยนะคะ นี่ว่ารส original มันก็คงเหมือนกันเลยแต่มันแค่ผสมกากหมู กับ เม็ดมะม่วงอะเนาะ สั่งมาใหม่4รส ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7ห่อนะคะอันนี้เราสั่งมาทั้งหมด7ห่อเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า รสไหนจะอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวเรามาดูรสแรกกันเลยดีกว่านะคะเป็นอันนี้ไม่เคยกินจริงๆนะ รสไข่เค็มคางกุ้ง แกะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสแรกกันเลยนะคะทุกคน นี่เอารสนี้ดีกว่าเห็นไหม พริกทอดนะคะรสไข่เค็มคางกุ้ง นี่นะคะ เดี๋ยวจะฉีกเลย นี่นะคะ เห็นปะ ข้างในจะประมาณอย่างนี้เนาะ จะเทออกมาให้ดูนะคะ ข้างในก็จะเป็น มีคางกุ้งเนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวใส่ แน่นะคะ เห็นไหม อุ้ยลวก ประมาณนี้ ข้างในจะเป็นพริกเม็ดใหญ่ๆ มีคางกุ้งและสีจะเป็นแบบสีไข่เค็มอ่ะทุกคน คางกุ้ง เห็นปะ รสแบบว่า อะไรวะ มันรสเหมือนไข่เค็มอะ ไม่เผ็ดนะ มันมีคางกุ้ง ไม่เผ็ด แล้วก็มีรสไข่เค็มด้วยนะ สังเกตดีๆจานมันจะเปื้อนไข่เค็มเนาะ ความเผ็ดไม่เผ็ดมาก เหลยๆ ความเผ็ดไม่เผ็ด เทใส่ก่อนมึงไม่หมด ต่อไป พริกทอดรสต้มยำนะคะ พิมรี่พายขายทุกอย่าง เดี๋ยวเรามากินรสต้มยำนะ แต่เผ็ดเริ่มมาแล้วเผ็ดเริ่มมาแล้ว อันนี้จะเป็น ข้างในจะมีเป็นสีเขียวๆก็คือเป็นผักอะไรวะใบมะกรูดเนาะ รสต้มยำมันมีใบมะกรูดด้วย อันนี้ก็จะเป็นพริกมีใบมะกรูดนะ คือพริกของพิมรี่พายมันจะไม่เหมือนแบบพริกทั่วไปนะตามร้านพริกทอดทั่วไปก็คือสังเกตคือพริกเม็ดเขาจะใหญ่ เนี่ยอ่ะ เห็นไหม ทั่วๆไปพริกก็คือลักษณะจะเป็นเม็ดเล็กนะแต่อันนี้เหมือนจะเป็นก้อนใหญ่ๆใส่งาให้เยอะมาก เอาต้มยำอร่อย เป็นกลิ่นต้มยำเลยอะเปรี้ยวๆมีใบมะกรูดนะเห็นไหม ชอบรสเนี้ย ชอบรสต้มยำรสต้มยำอร่อยแล้วคอมเมนต์มันจะออกแบบ เปรี้ยวๆมีกลิ่นต้มยำใบมะกรูด รสนี้ชอบ มันเปรี้ยวๆอ่ะมันมีเปรี้ยวตัดอ่ะ มันไม่เลี่ยนเนาะ แนะนำรสหนึ่งอะนะเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังตอนท้ายว่า รสไหนอร่อย อร่อย ต่อไป เติมน้ำก่อน original ไว้ท้ายๆก่อน original มันน่าจะซ้ำกัน ประมาณ3อัน อันนี้ดีกว่า โนรินะคะรสสาหร่ายโนริ เยอะนะ ตอนแรกอะนึกว่าห่อจะเล็กนิดเดียวนะคะ100 กรัมนี่คือเยอะเลยนะ ไม่ได้น้อยนะคะทุกคน อ่ะโนริ โนริมันจะมีเป็นผงเป็นเหมือนสาหร่าย ผสมมาด้วยนะคะ ลืมเสียบไมค์ แป๊บนึง คือฮัลโหลได้ยินไหม โนริมันจะมีสาหร่ายผสมมาด้วย ในนี้จะไม่เห็นนะ โนริเลย ไหนปะสาหร่าย สาหร่ายเหมือนจะผสมวาซาบิด้วยนะ เหมือนว่ากลิ่นวาซาบิอ่ะ ใช่ป่าวะเออใช่มี โนริวาซาบิ อร่อย เฮ้ยอันนี้อร่อย สำหรับคนชอบกินวาซาบิ เป็นกลิ่นวาซาบิเลย ได้ ชอบ ใครเคยกินถั่วในเซเว่นบ้างอะที่มันเป็น ถั่ววาซาบิอะคล้ายๆอย่างนั้นเลยแต่อันนี้เป็นพริกนะ รสนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่กินวาซาบิได้นะ เรากินได้เราชอบ มันไม่เลี่ยนด้วย ต่อ รสลาบรสลาบ เฮ้ยอร่อย โนริโนริวาซาบิแนะนำ รสลาบ ข้าวคั่วมาเลยนะรสลาบข้างในนี้ข้าวคั่วเต็มเลยนะ รสลาบนะคะ ข้างในเป็นข้าวคั่วเต็มเลย เป็นข้าวคั่วนะ มีความกลิ่นมะนาว มีความข้าวคั่ว มะนาว ได้คล้ายๆรสต้มยำเหมือนกันแต่ว่า อันนี้เพิ่มข้าวคั่วมา เราชอบรสต้มยำมากกว่าเพราะว่า มีกลิ่นมะกรูดอะ เก็บก่อน ชิมรสอื่นเริ่มเผ็ดแล้วนะเริ่มเผ็ดแล้วนะแต่คือพริกพิมรี่พายอะมันจะไม่เหมือนอะ ของคนอื่นคือ เม็ดเขาจะใหญ่เนาะให้งาเยอะ เริ่มเปรี้ยว รสชาติมีความเปรี้ยวหน่อย เผ็ด ต่อ เอารสไอ้ นี่ว่าสามรสเนี้ยมันน่าจะเหมือนกันนะ original กากหมู เม็ดมะม่วงแล้วก็ พริกอันนี้ก็คือ original เลย เดี๋ยวมาชิมให้ดูแล้วกัน อันนี้เอารส original ก่อนละกันเนาะ อันนี้ก็เป็นเหมือนพริกทอดทั่วไป อันนี้ก็คือแบบทั่วๆไป คล้ายๆยี่ห้ออื่น รส origi ได้ อร่อย ก็ ต่อไปนะคะ มันมะม่วง original มะม่วงหิมพานต์ เยอะนะตัวเองถุงนึงเนี่ย นี่นะคะข้างในก็จะเป็นเม็ดมะม่วง แต่เราไม่ชอบเนาะไม่ชอบกินเม็ดมะม่วง ก็รสเหมือนไอเมื่อกี้แหละ แต่เพิ่มเม็ดมะม่วงมาเถอะ อันนี้เคยและต่อไปอันสุดท้ายอันนี้เคยกินแล้วครั้งหนึ่ง ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ย แล้วก็อันนี้เคยกินแล้วใครดูคลิปก่อนหน้านี้เนาะ อันนี้เคยซื้อมากินแล้วครั้งหนึ่ง อร่อยชอบกากหมู นี่ อันนี้จะหอมกระเทียมนะกระเทียมเจียวอ้อยหอมเจียวเนาะ แล้วก็จะมีกากหมูชิ้นจุกๆ เห็นป่ะ นี่นะคะ ชอบอันนี้ก็ชอบ อร่อย ได้ อันนี้มันจะมีกลิ่นแบบ กากหมู ไอเหมือน กระเทียมเจียวคล้ายๆน้ำพริกกากหมูน้ำย้อยอะไรอ่ะ อันนี้คล้ายๆเลยนะ สำหรับคนชอบกินแบบกากหมูเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปในความคิดเรานะว่าอะไรอร่อยสุดนะ สำหรับเราก็คือเราชอบอันนี้ โนริวาซาบินะคะ แต่คนที่ไม่กินวาซาบิอาจจะไม่ชอบนะอาจจะดูแบบเฮ้ยอะไรวะแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เราชอบไงเราชอบอันนี้ ลองมาก็ อันนี้นะคะกับ original กากหมู แล้วก็ต้มยำ นะ แล้วก็ ถั่วไม่ชอบ แล้วก็รส original รสลาบ แล้วก็ คางกุ้ง อันนี้ก็คือมันก็รสเหมือนอื่นแต่เรานี่เป็นคนไม่ชอบกินถั่วไงก็เลยอ่ะ จัดอันดับอันสุดท้ายแล้วกัน original เป็นมะม่วงแต่จริงๆรสชาติมันก็เหมือนกันแหละ แต่นี่แบบ หักถั่วไงไม่ชอบกินถั่วเนาะ นี่นะ ก็ใคร อยากอุดหนุนนะ ก็ไปสั่งได้ค่ะที่ เว็บไซต์พิมรี่พายแต่ตอนนี้ร้านค้าทั่วไปเขาก็มาขายเยอะแล้วนะคะทุกคนถ้าใครแบบขี้เกียจรออ่ะ ขี้เกียจรอแบบไปสั่งใน เพจเขาอ่ะ อันนี้ก็เราก็สั่งใน Shopee นะ เนี่ย หมดนี่ก็ประมาณถุงละ85รวมค่าส่งก็ประมาณ700กว่าบาท <coughs> รวมค่าส่งก็ประมาณ700กว่าบาท ถุงนึงก็เยอะนะคะ ไงก็ฝากติดตาม คลิปด้วยนะคะ ไว้ อย่าลืมติดตามช่อง Belle variety ด้วยนะ